สวัสดีครับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับวันนี้มาพบเจอกันพร้อมกับสถิติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สามยังสูงอย่างต่อเนื่องนะครับสถิติมีขึ้นมีลงนะครับตั้งแต่ระดับ หนึ่งพันสามร้อย ไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่มีน้อยกว่านี้นะครับตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาและที่สำคัญมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นรายวันกันเลยทีเดียวนะครับสามวันที่แล้วสามคนมาเมื่อวานนี้สี่และมาวันนี้อีกสองคนนะครับเท่ากับว่าสามวันมีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด เก้า คนนะครับส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อและยังคงนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของรัฐเอกชนสนามหรือว่าโฮสพิทอลตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นเป็นกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนแล้วนะครับข่าวแรกผมต้องการฉายคุณผู้ชมเห็นนะครับว่าโอกาสของการเสียชีวิตนั้นไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่สูงอายุหรือว่าคนที่ป่วยเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานหรือว่าโรคความดันเท่านั้นนะครับข่าวแรกของเรานะครับป่วยภูมิแพ้ดับสลดหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ไอเป็นเลือด ติดโควิดเสียชีวิตนะครับ หนึ่งในสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นแค่ภูมิแพ้นะครับ แต่เขาเสียชีวิตและก่อนเสียชีวิตเนี่ยถึงขนาดไอแล้วก็มีเสมหะเนี่ยปนเลือดเนี่ยออกมากันด้วยไปดูภาพการแถลงข่าวกันก่อนนะครับวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คนมีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คนนะครับ ผู้เสียชีวิตในการระบาดรอบใหม่หมายถึงว่าระลอกสามนะครับตอนนี้ สิบหก คนนะครับถ้าติดเชื้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เสียชีวิตไป สิบหก คนก็เป็นตัวเลขประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวเลขหลังจากนี้เข้าใจว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนั้น ทยอยสูงขึ้น ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะผมบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนว่า ไม่ได้มีแค่ไทยนะครับสำหรับการระบาดณขณะนี้เป็นการระบาดของโควิดในระลอกที่สามบางประเทศเป็นระลอกที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับเราก็ต้องพยายามดูสถานการณ์ของโลกด้วย อย่างถ้าเอาในอาเซียนด้วยกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ อินโดนีเซียก็เพิ่มขึ้นอีก ห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คน อาเซียนเหมือนกันนะครับอินโดนีเซียเนี่ยหนักกว่าเราเช่นเดียวกันกับมาเลเซียครับ มาเลเซียเนี่ย สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับส่วนกัมพูชาทีมงานก็ปล่อยภาพไปได้เรื่อยๆเลยครับส่วนกัมพูชาเนี่ย สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คนนะฮะคุณผู้ชมครับ วันเดียวทั่วโลกมีผู้ติดโควิดเพิ่มขึ้น แปดแสนสองหมื่นสี่พัน คน แล้วก็มียอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านเสียชีวิตสะสม สามล้านห้าหมื่น นะครับ ก็หมายความว่าไม่ได้มีแค่ไทยนะครับที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่อยู่ณขณะนี้ ส่วนประเด็นที่ผมจะมาย้ำเตือนก็คือผู้เสียชีวิตสองคนนะครับคนแรกเนี่ยเป็นหญิงไทยอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวกทม มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันโลหิตสูงมีสภาวะไตวายเรื้อรัง แล้วก็อ้วน เริ่มมีไข้แล้วก็ไอวันที่สิบเมษายนนะครับตรวจเชื้อวันที่สิบสามผลออกมาสิบสี่ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดเข้ารับการรักษามีอาการเหนื่อยหอบเอ็กซเรย์พบปอดอักเสบรุนแรงแล้วเสียชีวิตวันที่สิบเก้าด้วยระบบทางเดินหายใจล้มเหลวในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีกำลังจะบอกอะไรฮะคุณผู้ชมครับป่วยสิบเสียชีวิตสิบเก้า สิบวันครับ เนี่ยผมย้ำใครก็ตามที่พยายามจะบอกว่าโควิดไม่ได้น่ากลัวไม่ได้น่ากลัว ผมถามจริงนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีสักกี่โรค ที่คุกคามเราได้แล้วก็ตายเร็วขนาดนี้ นี่คือความจริง นี่คือข้อมูลก็เนี่ยสาธารณสุขระบุเองเริ่มมีไข้นะครับไข้เนี่ย วันที่สิบตายสิบเก้า มีเวลาอยู่บนโลกใบนี้อีกแค่เพียงสิบวันเท่านั้นน่ะ คนที่ติดแล้วไม่เสียชีวิตก็รอดไปไง แต่ถ้าซวยเมื่อไหร่ก็ตายได้เหมือนกันแล้วตายเร็วด้วย ถึงบอกว่าต้องระวัง อีกคนหนึ่งครับอันนี้ยิ่งน่าตกใจเป็นชายไทยอายุแค่สามสิบสองปีนะฮะคุณผู้ชมครับถามว่าอ้วนไหม ความดันสูงไหมเป็นเบาหวานไหมไม่มีครับ เขาเป็นแค่โรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้ ทุกวันนี้คนไทยป่วยเป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะบางคนเป็นตั้งแต่เกิด บางคนเพิ่งมาเป็นเอาตอนโตก็มีนะครับ เพราะว่ามลพิษสภาพแวดล้อมอาหารการกินต่างๆทุกวันนี้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยป่วยเป็นภูมิแพ้กันเยอะ เนี่ยอายุสามสิบสองปีเป็นโรคภูมิแพ้ วันที่สี่เมษายนไปสัมผัสผู้ติดเชื้อแปดเมษายนเริ่มมีไข้ต่ำๆไอเสมหะปนเลือด ไอออกมาเป็นเลือดวันที่สิบห้าเหนื่อยมากขึ้นสิบหกเข้าโรงพยาบาลเอ็กซเรย์ปอดอักเสบรุนแรง และสิบเก้าเสียชีวิตหมายความว่าไง แปดป่วยสิบเก้าตาย คนที่หนึ่งสิบป่วยสิบเก้าตาย ไม่เกินสองอาทิตย์ ไม่เกินสองอาทิตย์ นี่คือความเป็นจริง ผมย้ำนะครับคนที่ไม่ตายก็คือไม่ตายไง มันเอามาเทียบกันไม่ได้ ชีวิตหนึ่งชีวิตกับอีกหลายชีวิตมันเทียบกันไม่ได้ชีวิตมันเป็นของใครของมัน เอามาบวกลบเป็นตัวเลขว่าคนรอดเยอะคนตายน้อยไม่ได้ คนตายคือตายไง คนไม่ตายคือไม่ตาย แต่คนตายเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูเองแล้วกันว่ามันน่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ ระมัดระวังตัวมีข่าวว่าเคอร์ฟิวข่าวปลอมนะครับ ในโซเชียลมีเดียที่บอกว่าจะมีเคอร์ฟิวอะไรทำนองนั้นเนี่ยข่าวปลอมนะครับผมฟันธงกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่า ให้คุณผู้ชมบวกตั้งแต่วันที่สิบแปดเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสิบแปดเมษายนไปอีกสิบสี่วัน รัฐบาลโดยสบคเนี่ยจะออกมาตรการเพิ่มหรือจะคลายมาตรการเนี่ย ก็ให้บวกหลังจากวันที่สิบแปดเมษายนไปอีกสิบสี่วันเพราะ โควิดเนี่ยเวลาเราออกมาตรการอะไรออกมาเนี่ยต้องบวกไปอีกสิบสี่วันนะครับคนที่ติดเชื้อวันนี้สมมติว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ใช่ไหมวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ต้องนับถอยหลังไปอีกประมาณสิบสี่วันคือวันที่คุณติดเชื้อผมยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนกับผู้ป่วยสองคนเนี่ย เขาเสียชีวิตวันที่สิบเก้าเห็นไหมฮะ นู่นเขาติดโควิดมาตั้งแต่วันที่สี่นู่นแล้ว คุณผู้ชมเข้าใจไหม เขาเสียชีวิตวันที่สิบเก้าแต่เขาติดโควิดมาตั้งแต่วันที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะดูผลลัพธ์เนี่ย ก็ต้องรอเวลาเนี่ยมันทิ้งไปก่อนไม่ได้หมายความว่าเราปิดร้านเหล้าวันนี้แล้วพรุ่งนี้ตัวเลขจะลดลงไม่ใช่ครับตัวเลขวันนี้คือตัวเลขเมื่ออย่างต่ำๆก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่วันที่แล้วนะเอาตรงนี้ให้ชัดเอาตรงนี้ให้ชัดนะครับ ไปดูเรื่องของโทนี่วูดซัมกันสักหน่อยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาโทนี่วูดซัมหรือว่าทักษิณชินวัตรในคลับเฮาส์นะครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ใช้จังหวะนี้เนี่ยพูดถึงการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ในยุคโควิด สิบเก้า หัวข้อของเราไปไม่ได้แน่นอนเคยใช้แต่งบประมาณไม่รู้วิธีหาเงิน นี่คือ ประโยคที่เป็นคอนเซปต์ที่ทักษิณพยายามจะพูดถึงพลเอกประยุทธ์ โดยบอกว่าไม่ว่าจะมิติไหนก็ตามแต่พลเอกประยุทธ์พาประเทศ ไปไม่ได้โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจเพราะพลเอกประยุทธ์หาเงินไม่เป็น เป็นข้าราชการทหารมาทั้งชีวิตรู้จักแต่การใช้งบประมาณคือเบิกงบเอามาใช้ในการบริหารจัดการแต่ไม่เคยหาไม่ได้พูดถึงขนาดจะว่าโจมตีพลเอกประยุทธ์แต่กำลังพูดถึงธรรมชาติของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน คือถ้าจะมีใครสักคนชมพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นทหารที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่รู้สึกแปลกใจก็เพราะว่าเป็นทหารมาทั้งชีวิต ผมเป็นนักข่าวมาทั้งชีวิตผมก็คงมีความเชี่ยวชาญเรื่องการทำข่าวจะให้ผมไป ทำกับข้าวขาย เปิดร้านขนมหวานอะไรแบบนั้นผมก็ทำไม่เป็น เหมือนพลเอกประยุทธ์เป็นทหาร ถ้าเวลาชื่นชมในการเป็นทหารก็คงได้รับคำชื่นชมเต็มเปี่ยมแต่พอมาเรื่องเศรษฐกิจ มันก็จะมีคำถามแบบนี้อยู่เสมอเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ได้เคย มีประสบการณ์ และดีกรีความสามารถทางด้านเศรษฐกิจมาก่อนนะครับมันเลยเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ถูกโจมตีในหลายๆครั้ง ไปดูภาพกันเลยครับไปดูภาพกันเลย คุณทักษิณสรุปออกมาสองเรื่องนะที่เราหยิบมาเป็นประเด็นเนี่ยก็คือบอกว่าประยุทธ์เป็นข้าราชการทหารมาทั้งชีวิตอยู่กับระเบียบวินัยอยู่กับการสั่งการแบบบนลงล่างใช้งบประมาณรัฐเป็นหลักไม่ใช่คนเก่งเศรษฐกิจอะไรเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่พูดแล้วประยุทธ์ฟัง นี่คือคำแนะนำนะฮะ มันก็มีหลายซับหลายซ้อนนะครับบอกว่าคือถ้าประยุทธ์เป็นนายก เพราะว่าควบคุมสถานการณ์ความมั่นคง แล้วก็นักการเมืองจากพรรคต่างๆได้เนี่ย แต่ประยุทธ์ไม่มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ ที่พูดแล้วประยุทธ์ฟัง คือประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่ามาไล่ประยุทธ์ออกนะครับ กำลังจะบอกว่าต้องหาผู้เชี่ยวชาญสักคนหนึ่งที่พูดแล้วประยุทธ์ฟัง คือหมายความว่าไงฮะตั้งแต่คุณสมคิดคุณสุพัฒนพงศ์ปัจจุบันรัฐมนตรีคลังคุณอาคมปัจจุบันพูดแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่ฟังหรืออย่างไร คุณทักษิณบอกต่อว่าแล้วถ้าเอาธรรมชาติแบบประยุทธ์มาบริหารเศรษฐกิจมันทำไม่ได้หรอกยิ่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแล้วก็ ประวิตรมาแจกขันเข้ากันเลยแล้วใหญ่ไปหมด นี่ฮะ ก็แซะไปถึงบิ๊กป้อมเรื่องของการแจกขันด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นทักษิณยังพูดถึงเรื่องวัคซีน วัคซีนคุณทักษิณบอกว่าผมว่าต้องไปร่วมกับหลายประเทศนักธุรกิจหลายคนของบ้านเรามีขีดความสามารถที่จะไปเจรจากับบริษัทผลิตวัคซีนเช่นจีนสิงคโปร์รัสเซียอย่างตะวันออกกลางเนี่ยใช้ของชิโนฟาร์มกันเยอะมากนักธุรกิจชั้นนำของไทยมี connection มากมายขอให้แต่ละคนช่วยกันเจรจาสิครับเช่นเจ้าสัวธนินขอให้ท่านไปช่วยเจรจากับประเทศจีนเจ้าสัวเจริญไปช่วยเจรจากับสิงคโปร์ คุณสารัฐไปช่วยคุยกับตะวันออกกลางไหมหรือจะให้ผมเนี่ยไปช่วยคุยกับปูตินรัสเซียก็ได้ คือคุณทักษิณพูดประหนึ่งว่าตนเองนั้นน่าจะมีความสนิทสนม กับวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นทักษิณบอกว่าสรุปก็คือรัฐบาลเองจะต้องตื่นตัวมากกว่านี้ พอได้มาก็รีบกระจายวัคซีนไม่ใช่กระจุกอยู่ที่เดียวโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและร้านอาหารต้องทำการฉีดก่อน คุณผู้ชมครับเวลาเราได้ยินการเสนอแนะ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับทัศนคติของเรานะครับ ว่าเราเป็นคนแบบไหน ว่าเราเป็นคนแบบไหน ถ้าเรามองว่าทุกเรื่องมันคือการเมืองกูเชียร์ประยุทธ์กูไม่ชอบทักษิณไม่ว่าเขาพูดอะไรคุณผู้ชมก็ไม่ฟังหรอกครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้า ฉัน ชอบทักษิณ ฉันไม่ชอบทักษิณฉันชอบหรือไม่ชอบประยุทธ์ถ้าอีกฝั่งหนึ่งพูดอะไรมา ที่ขัดกับฝ่ายของตนเองคุณผู้ชมก็ไม่ฟังหรอกครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย เราจะเป็นคนไม่เปิดรับอะไรเลย เพราะเรามีกำแพงอยู่แล้วถ้าเป็นคุณ ข้าไม่ฟังไม่ว่าจะพูดให้ดีให้ตายยังไงก็ไม่ฟัง รัฐบาลไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสมาจากไหน ไม่ได้เก่งกาจสามารถ ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหมือนในหนัง ก็ต้องรับฟัง ถ้าไม่ใช่คุณทักษิณพูดสมมติประโยคพวกนี้ถ้าไม่ใช่คุณทักษิณพูดนะ แล้วเป็นคนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์พูดนะ บางคนอาจจะบอกว่าเออใช่ว่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เรื่องของวัคซีนเป็นปัญหาจริงไงฮะคุณผู้ชมครับ พลเอกประยุทธ์ออกมาพูดเมื่อวานว่า ไม่ได้ประเมินสถานการณ์ผิดนะแต่รอบแรกโควิดเราบริหาร เราบริหารสถานการณ์ได้ดีคนติดเชื้อน้อย ก็เลยสั่งมาเท่าที่จำเป็น ที่ไม่สั่งหลายยี่ห้อเพราะเป็นห่วงชีวิตของคนไทย นั่นคือวิธีคิดตอนนั้น แต่พอมันมาถึงปัจจุบัน มันพลาดครับ ก็คือทำให้ประเทศเสียโอกาส ในการที่จะไปกว้านเอาวัคซีนยี่ห้อต่างๆเข้ามา พอสังคมกดดันมากขึ้นท้ายสุด ก็มีแผนใหม่ก็คือไปติดต่อไฟเซอร์ ไปติดต่อสปุตนิก ไปติดต่ออีกหลายๆยี่ห้อ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่ทำเลยนะครับ ยึดมั่นว่าจะเอาแอสตราเซเนกาก่อนอันดับหนึ่ง ต่อมาก็ไปติดต่อกับจีนมีชิโนแวค จนกระทั่งล่าสุดเริ่มมีหลายๆยี่ห้อตามมาละ แล้วก็เริ่ม รับลงทะเบียนให้เอกชนเนี่ย นำรับวัคซีนเนี่ยมาขายได้ละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในยามวิกฤตแบบนี้อะไรที่เป็นประโยชน์ก็รับฟังเอาไว้เพราะเราคงไม่ได้เก่งทุกเรื่องไง แต่ถ้าคิดว่าเราเก่งทุกเรื่อง คนที่พูดอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยเราไม่ฟังแน่นอนเนี่ยอันนี้มันก็จบ แสดงว่าเราไม่ฟังใครนอกจากตัวเอง นะฮะ อืมคือมันต้องฟังกันอ่ะ คือเดี๋ยวการเมืองเรื่องคดีคงคดีความเดี๋ยวก็ซัดกันต่อหนูแม้ถ้าเป็นประยุทธ์กับทักษิณเนี่ย มันก็เห็นมาโดยตลอดอยู่แล้วแต่วันนี้ถ้าถ้าบางคนเขาฉลาดกว่าเราอ่ะ แต่ถ้าเรามีอัตราว่าเอ้ยไม่งั้นเสียฟอร์มไม่งั้นเป็นกระพี้ไม่งั้นไม่ใช่แก่นอะไรแบบนี้มันก็จะจบอยู่เท่านั้น นะ ลองพิจารณาดูนะฮะคือผมก็ไม่ได้มาเชียร์คุณทักษิณนะครับแต่คุณทักษิณเขาบอกว่าหาผู้เชี่ยวชาญที่พูดแล้วประยุทธ์ฟัง หาผู้เชี่ยวชาญที่พูดแล้วประยุทธ์ฟัง มันมีหลายความหมายซ่อนอยู่นะฮะคือหนึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ แต่ถ้าจะให้พลเอกประยุทธ์ไม่เป็นนายกตอนนี้มันก็คงไม่ได้เขาก็ยังเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือต้องหาผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านเศรษฐกิจมา แต่หามาอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องเป็นคนที่พูดและประยุทธ์ฟังด้วยนะ เห็นไหมมันซ้อนกันสองเรื่อง นะคือ ไม่เชี่ยวชาญแล้ว ก็ไม่ฟังด้วยหรือเปล่าเวลาคนอื่นเขาพูดอะนะครับแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็ให้กำลังใจนะครับก็ให้กำลังใจว่าควรที่จะรับฟังความคิดเห็น ของทุกคนนะเข้ามาตกผลึกดูนะฮะคุณผู้ชมครับ เราไปต่อกันที่ เป็นข่าวแล้วได้รักษาครอบครัวติดโควิดได้ไปโรงพยาบาลแล้ว เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นมา ที่สายไหมกรุงเทพมหานคร มีครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่าคุณปู่ของบ้านเนี่ยติดโควิดมาก่อนนะ แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแต่โรงพยาบาลเอกชนบอกว่าไม่มีเตียง ก็เลยบอกว่าให้ไปรอที่บ้านพอไปรอที่บ้านตั้งแต่วันที่แปดเมษายนถึงสิบเก้าเมษายนเนี่ย คุณปู่ก็เอาเชื้อเนี่ยไปติดกับคนในบ้าน จนคนในบ้านทั้งหมดเนี่ยติดเชื้อกัน หกคนทั้งครอบครัวนะฮะติดเชื้อกันหมดเลยหกคน จนมาออกสื่อ ว่าติดต่อไปยังโรงพยาบาลรัฐติดต่อไปยังโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่มีใครมารับสักทีหนึ่ง ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับพอมันออกข่าวผมก็เล่าให้ฟังโดยสรุปแล้วกันวันนี้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับล่าสุดเลย มีรถ ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้ประสานผ่านนายอนุดิษฐ์นาครทัพ ไปรับผู้ป่วยโควิดที่บ้านพักย่านสายไหม ท่ามกลางความดีใจของเพื่อนบ้านที่มารอส่งและก็ให้กำลังใจเนื่องจากครอบครัวนี้มีเด็กเล็กถึงสองคน คุณผู้ชมเห็นอะไรในข่าวนี้ไหมผู้ชมเห็นอะไรในข่าวนี้ไหม คือมีสองสามประเด็นนะคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะมันจะคล้ายกับเรื่องที่ผมพูดเรื่องคุณทักษิณเมื่อสักครู่เนี่ยกับคุณประยุทธ์เนี่ย เอาข้อที่หนึ่งก่อน พอมันออกข่าวมันก็เร็วนะครับก็ทุกเรื่องอ่ะในประเทศเนี้ย นะเราก็ต้องยอมรับความจริงถ้าไม่ออกข่าวมันก็จะช้าสักนิดหนึ่ง หรืออาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยนะครับ ออกข่าวมันก็จะเร็วแบบนี้อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเนี่ยนะคุณผู้ชมครับอยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ บ้านเขาอยู่สายไหมนะ บ้านเขาอยู่สายไหม อันนี้ข้อที่สอง ก็คือไกด์อุตส่าห์ไปรับมา ข้อที่สามเนี่ยใครเป็นเจ้าของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผู้ซึ่งประกาศต่อสู้กับคนล้มล้างสถาบันผู้ที่ประกาศสนับสนุนแล้วก็เชียร์พลเอกประยุทธ์ ถูกไหมฮะ ชัดเจนนะ คนที่ออกมาตีแผ่เรื่องนี้ก็คือคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพ อดีตเป็นเลขาพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นสสกทม ของพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันด้วย คือกำลังจะบอกว่าจุดยืนทางการเมืองของคุณอนุดิษฐ์กับพลตรีนายแพทย์เหรียญทองเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ข้างเดียวกันนะ จะใช้คำว่าตรงกันข้ามกันยังไหวเลยนะครับ คือผมพูดง่ายๆถ้าพลตรีนายแพทย์เหรียญทองเป็นหมอแบบว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่คนของพรรคเพื่อไทยเอามาตีแผ่เอามาโจมตีรัฐบาลหรือเปล่า เราอย่าไปสนับสนุนเพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐบาล รถโรงพยาบาลของมงกุฎวัฒนะคงไปไม่ถึงสายไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเรื่องของคุณทักษิณกับคุณประยุทธ์นี่แหละ ว่าถ้าจะลดวางอัตราอะไรบางอย่างลงได้กับเรื่องที่สู้รบปรบมือกันในทางการเมืองถ้าวางลงได้แต่ในยามนี้เป็นเรื่องโควิดต้องฟังกันต้องช่วยกัน เราเห็นรถจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไปรับผู้ป่วยทั้งหกคน เห็นไหมครับส่วนเรื่องที่ต้องจับตามองหลังจากนี้ ให้จับตามองนะครับตอนนี้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เตียงมันเพิ่มกันได้ผ้าห่มมันเพิ่มกันได้ยามันซื้อเพิ่มกันได้คุณผู้ชมครับ แต่บุคลากรทางการแพทย์ที่จะทำงานเนี่ยมันเพิ่มกันได้ไวขนาดนั้นไหมคำตอบคือไม่ ร่ำเรียนกัน สี่ห้า ปีนะครับกว่าจะจบมาเป็นหมงเป็นหมอ กว่าจะจบมาเป็นพยาบาลจบผู้ช่วยเทคนิคการแพทย์ต่างๆอุปกรณ์มันเพิ่มได้ครับยามันเพิ่มได้ครับวัคซีนมันซื้อได้ครับแต่คนที่จะเอามาทำงานเนี่ยพอหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเป็นศัพท์คนทำงานเนี่ยเขาเรียกว่า overload ระวังนะครับบุคลากรทางการแพทย์เขาจะทำงานแบบ overload พอ overload ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนจับปลาหลายมือ ทำอะไรไม่ดีสักอย่างนะครับ เพราะมันพันกันไปหมด แล้วท้ายสุดเนี่ย ผลลัพธ์ก็จะออกมาไม่ดีเช่นลืมไปรับคนนี้บ้างดูแลคนนี้ไม่ดีไอ้ตรงนั้นตรงนี้โอ้โหมันจะมั่วไปหมด เพราะอะไรเพราะถ้าคนทำงาน overload เมื่อไหร่เนี่ยปัญหาพวกนี้ชอบเกิดขึ้นอันนี้พูดในฐานะที่ ก็เป็นคนบริหารองค์กรเหมือนกัน นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้กำลังใจนะก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านแต่ถ้าคนไทยยังตะบี้ตะบันใช้งานพวกเขาเนี่ย overload นะครับ สุขภาพร่างกายเขาก็เสีย ครอบครัวเขาก็เสีย งานที่ออกมาก็จะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะช่วยพวกเขาได้เนี่ยเราอย่าติดเชื้อ ผู้ป่วยมันจะได้น้อยลง งานเขาจะได้ไม่ต้องเยอะ บางคนคิดแต่ว่าเอ้ยติดแล้วไม่ตายหรอกคุณคิดแบบนั้นเพราะคุณเห็นแก่ตัวไง คุณไม่คิดว่าคุณต้องมีคนมาดูแลคุณไง คุณไม่คิดว่าต้องมีเจ้าหน้าที่เขาเสียสละกันขนาดไหน นะครับ อ่ะก็หยิบมาบางมุมนะครับมานำเสนอตามสไตล์ยุคลให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งที่ช่วยกันดูแลและก็สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ หน้างานซึ่งเป็นด่านหน้าในการสู้กับโควิด สิบเก้า นะครับนั่นก็คือสิงห์อาสาโดยมูลนิธิพระยาภิรมย์ภักดี และบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะครับ เข้าใจและก็มีความห่วงใยในบุคลากรแถวหน้าทุกคนที่ทำงานกันแบบ หามรุ่งหามค่ำนะครับเพราะฉะนั้นจึงช่วยสนับสนุนเสบียงอาหาร แล้วก็น้ำดื่มสิงห์นะครับ อย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นหลังบ้านที่คอยสนับสนุนคนทำงานทุกคนในการต่อสู้กับโควิด สำหรับอาหารที่เตรียมส่งมอบนะครับก็จะมีอาหารแช่แข็งเมดบายตอส ได้แก่เมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำไก่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่ตุ๋นและก็อาหารพร้อมการรับประทานได้แก่เมนูข้าวพะโล้ไข่นกกระทาข้าวมัสมั่นไก่ และข้าวกะเพราไก่จากบริษัทฟู้ดแฟคเตอร์จำกัด โดยจะนำไปมอบให้กับ สามสิบ โรงพยาบาลเลยนะครับทั่วทุกภาคของประเทศ ที่รับผู้ป่วยติดเชื้อไว้รักษาเป็นจำนวนมากแบ่งเป็นโรงพยาบาลหลัก ยี่สิบสอง แห่ง แล้วก็โรงพยาบาลสนามอีก แปด แห่งนะครับโดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาสิงห์อาสา ได้เริ่มนำเสบียงอาหารและก็น้ำดื่มไปมอบให้กับ สาม โรงพยาบาลนั่นก็คือโรงพยาบาลศิริราชสถาบันบำราศนราดูร และโรงพยาบาลสนาม ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต หากนับตั้งแต่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดมีนโยบายช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้มาโดยตลอดด้วยความห่วงใยไม่ว่าจะเป็นการมอบเงินสนับสนุนด้านการทำงานแก่บุคลากรทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลหลัก รวมทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบหก แห่งอีกทั้งยังสนับสนุนอาหารน้ำดื่มให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงประกาศนโยบายเร่งด่วนช่วยเหลือบรรเทาทุกข์จากผู้ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านโครงการสิงห์อาสาทั่วประเทศรวมเป็นมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาทนะครับ นี่คือความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่ ที่เล็งเห็นศักยภาพและขีดความสามารถของตนเองในการเข้ามาช่วยสนับสนุนและผลักดันให้ นักรบด่านหน้าของเราต่อสู้กับโควิดโดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม แล้วกลับมาพบกันใหม่วันศุกร์นะฮะตอนสองทุ่มขยี้ข่าวทอล์กวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ